ข่าวเกี่ยวกับ 30 บาทรักษาทุกที่นะคะ ก็มีการประกาศเพิ่ม 42 จังหวัดนะคะ ใช้ 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ ได้เผยแพร่ประกาศเรื่องจังหวัดที่ดำเนินงานตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวปี 2567 นะคะ เพื่อให้ประชาชนสามารถจะเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการกำหนดให้จังหวัดแพร่ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดนราธิวาส เป็นพื้นที่สำหรับการดำเนินงานตามนโยบายนำร่องไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งก็ได้มีการประกาศอีก 42 จังหวัดนะคะ ก็มีเช่นนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดเชียงใหม่ กรุงเทพมหานคร แล้วก็หนึ่งในนั้นมีบึงกาฬของเราด้วยนะคะใครอยากรู้ว่ามีจังหวัดอะไรอีกบ้างเนี่ยนะคะ ก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งก็ดีมากๆเลยนะคะทำให้เข้าถึงบริการสาธารณสุขกันได้อย่างทั่วถึง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ที่คลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นด้วยนะคะ ใครที่มีอาการเจ็บไข้ มีอาการไอ มีอาการปวดนะคะ แค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ที่สะดวกรวดเร็วนะคะ สามารถจะไปหาหมอหลังเลิกงานได้ด้วยนะคะ เมื่อใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทนะคะ เมื่อเจ็บป่วยเนี่ยนอกจากจะไปรักษาที่หน่วยบริการประจำได้แล้ว ก็ยังไปได้ที่คลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่น ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ไม่ว่าสิทธิ์บัตรทองจะอยู่ที่ไหนก็ไปรักษากันได้ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นโครงการที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ